สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้มาอวดความงามของดอกมากาเร็ต หรือดอกเดซี่ สีม่วงอมชมพูหรือชมพูกลีบบัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้เดือนกันยายนเริ่มเข้าฤดูสปริงของที่นี่นะคะ รัฐนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย เดินไปตามสวนสาธารณะต่างๆ ก็จะเห็นดอกไม้ หลากหลายสายพันธุ์ สวยงามกำลัง อวดดอกบานสะพรั่งเลยนะคะ แล้วก็หอมตลบอบอวลค่ะ ดอกมากาเร็ตหรือดอกเดซี่เป็นสัญลักษณ์ของ ความสะอาดบริสุทธิ์ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ด้วยลักษณะเด่นของดอกเดซี่ก็คือว่าช่วงเช้าสายๆหน่อยพอได้รับแสงแดด เขาก็จะเริ่มบาน พอช่วงบ่าย แดดเริ่มอ่อน ดอกเขาก็จะหุบเหมือนเป็นดอกตูม ที่ Lunee ทำคลิปที่ไปเดิน ชายหาดวลิลาบีชนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกมากาเร็ตหรือดอกเดซี่เป็น ไม้ประดับที่ นิยมปลูกประดับ กันมายาวนานแล้ว แล้วก็เป็นไม้ประดับที่นิยม จัดช่อดอกไม้เพื่อมอบให้ในเนื่องในเทศกาล ต่างๆ งานมงคล เป็นองค์ประกอบของการจัดดอกไม้สด เท่าที่ดูดอกมากาเร็ต เขาจะเป็นดอกเดียวแล้วก็ออก ตามปลายยอดแทบจะทุกยอดเลยนะคะ ถ้าได้รับแดดตลอดวันนี่ออกดอกพึบพับพึบพับเลยนะคะ แต่ว่า ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือถึงแม้ว่าจะได้ รับแดดไม่เต็มวัน เขาก็ยังออกดอกให้ได้เชยชม แต่ว่าดอกก็จะออกไม่เยอะเหมือนที่เขาได้รับแดดนะคะ อย่างคลิปที่ Lunee เอาไปเดินที่ วลิลาบีชเขาขึ้นเองโดยธรรมชาติที่ตาม ชายฝั่ง ก็ขึ้นอย่างหนาแน่นเลยนะคะ เพราะว่าดอกมากาเร็ต เวลาเขา ติดเมล็ด ดอกเขาแก่แล้วติดเมล็ด เมล็ดร่วงหล่นลงไปพอ เขาได้รับ ความชุ่มชื่น ในสภาพดิน แล้วก็อากาศที่เหมาะสมเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ แล้วต้นมากาเร็ตเองก็เป็น ไม้ประดับที่เป็นพุ่มเล็กๆแต่ว่ามีอายุนานเหมือนกัน แล้วนี่ก็สีขาว ตรงกลางจะเป็นเกสร สีออกน้ำเงินเข้มแล้วก็ แต้มด้วยสีม่วง อมชมพูอ่อนๆ กลีบดอกซ้อนสวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ นั่งถ่ายใกล้ๆนี่หอมตลบอบอวลเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นดอกไม้ที่เป็นไม้ประดับที่ปลูกและดูแลง่าย เพียงแค่วัสดุปลูก น้ำไม่ขังดินระบายน้ำได้ดี ช่วงที่เขาออกดอกก็ ให้ปุ๋ยสูตรที่บำรุงดอกไปด้วย 10 วันให้ปุ๋ยครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆคะ โดย ธรรมชาติของไม้ที่ให้ดอก ช่วงที่เขาออกดอกก็ให้ปุ๋ยบำรุง ดอกและต้นไปในตัว เขาก็จะออกดอกให้เราได้เชยชมเรื่อยๆ ต้นก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ ดอกก็จะสมบูรณ์สวยงาม แล้วมากาเร็ตที่Luneeถ่ายทำที่ชายฝั่งวลิลาบีช เขาก็ไม่ได้รดน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาก็ได้รับ น้ำจากธรรมชาติเนาะ อยู่ชายฝั่งทะเล ก็งามเหมือนกันค่ะ งามเหมือนกันเลย ที่ปลูกตามสวนสาธารณะหรือว่า ตามสวนหย่อม ตาม บ้านเรือน ตามสำนักงานที่ปลูกประดับที่นี่ก็นิยมปลูกไม้ดอกไม้ประดับอย่างมากเลยนะคะ เข้าหน้าสปริงก็ ดอกไม้ก็เริ่มบานสวยงามพึบพับพึบพับเลยนะคะ ถึงจะแดดเต็มวันแต่ว่าวันนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ 15 องศา ก็ยังหนาวเย็นอยู่นะคะ แต่ว่าดอกไม้กำลังเบ่งบานสวยงาม มองไปทางไหนก็ชื่นตาชื่นใจเลยนะคะ วันนี้ก็ทำคลิป สดชื่น หอมตลบอบอวลดอกเดซี่หรือดอกมากาเร็ต สีขาวแล้วก็ สีม่วงอมชมพูหรือว่าม่วงกลีบบัว สวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ